เออแบบข้าวผัดรสชาติคืออะไร
รถไฟสีชมพู เมื่อคืนนี้ใครยังไม่ได้ดู เดี๋ยวแม่รวมฉากเขินของน้องบอสมาฝากน่ารักทุกเม็ด พูดแล้วแม่ก็เขินอ่ะนอนไม่หลับเลย เขินแทนน้องบอสแล้วก็ยิ้มหน้าบานกันทั้งไลฟ์เลยทุกคนเอาเป็นว่าไปดูฉากนี้กัน จะเขินแค่ไหน
เออแบบข้าวผัดรสชาติคืออะไร
รถไฟสายชมพู เอาละ
ใส่หน่อยนอ แรกชิมไปบอก ไม่หวานขนาดนั้นไม่เลี่ยนแล้วก็เริ่มหวานแหละ หมายถึงว่าเม้นเนี่ยหวานฉ่ำเลยตอนนี้เม้นเนี่ย
อร่อย มีความสุขไหมคุณมนเทียน
อ๋อ happy ครับวันนี้ happy ได้
อันดับ3ตอนนี้อันดับ1ยังเป็นเฟิร์สคูต้าเวกอยู่นะ
เออคุณใช่ปะเนี่ยอันนี้ของจริงนะ
อันดับ 2เป็นเฟรนช์ฟราย
ของจริงคุณเอ้ยคุณ
อันดับ 3เป็นคุณล่าเมีย
เอ้ยจริงด้วยว่ะ
ขายพ่อค้าขายค้าขาย
ขายครับขายของ
ตอนนี้พ่อค้าอิ่มแล้วกินอะไรไม่ลงเลย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วทุกคนคือไม่ต้องกินอะไรแล้ว
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เออ
เก็บตรงนิดนึง
ไม่มีใครเห็นขา อันนี้คือคนเตรียมอุดหนุนกระต้าเอ้ยอะไรเนี่ยใครส่งอะไรให้อ่ะ ขอบคุณครับ ดูพี่
ปูก็คืออร่อยมาก
ใช่
เนื้อปูก็คือสดๆเด้งๆ
ใช่ ชิมไหมครับชิมไหม
ฉันชิมแล้ว
คุณอรดีชิมไปแล้วนะครับ ก็
ตอนนี้พ่อค้ายังเก็บทรงไม่อยู่เลยค่ะ พ่อค้าเป็นไรอ่ะ
ผมไอ้นี่ดูไอ้นี่ตลกดี
หายป่วยยัง
หาย หายเลยครับหายเลย อ้าม อันนี้ลงไลฟ์ได้เลยไหมครับเนี่ย อันนี้ลงไลฟ์ได้เลยไหมครับ
ทุกคนเห็นฉากนี้แล้วรู้สึกยังไงคิดเหมือนแม่ไหม คิดเหมือนแม่ไหมเขาเขินกันขนาดเนี้ยมันแปลว่าอะไรใช่ไหมโอ้ <laughs> โอ้ เขายัง support กันเขายังแบบ กระนงกระเหน่งน่ารัก โอ้ยพูดไปแม่ก็ love ใจฟูทุกคน
อ่ะ
เขินจัดเมื่อกี้แบบ
ใช่เหรอบ้า
เสียทรง
เดี๋ยวพี่บอลโปไปไปไป ขายของขายของ
เป็นไร